สวัสดีพี่นะครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับและใน อี พี นี้นะครับผมจะนำเหรียญจปรบล็อก บางหลังขีดนะครับมาให้พี่ๆชมกันนะครับ ว่าลักษณะเหรียญแท้นั้นเป็นยังไงนะครับโดยเหรียญจปร บล็อกบางหลังขีดนั้น จะเป็นเหรียญนี้นะครับที่เหลือเหรียญข้างล่างเนี่ยจะเป็นบล็อกหนานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆชมกันว่ามีจุดไหนนะครับที่แยกว่าเป็นบล็อกบางหรือบล็อกหนานะครับโดยเหรียญจปรบล็อกบางเนี่ยก็จะแบ่งได้ออกเป็น สองพิมพ์คือพิมพ์ นี่ฮะเป็นพิมพ์หลังขีดกับหลังไม่มีขีดนะครับ ก็คือถ้ามีขีดเนี่ย จะได้รับความนิยม มากกว่านะครับราคาก็อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน นะครับ เนี่ยฮะถ้ามีขีดนะครับตรงนี้นะฮะมันจะมีเส้นเล็กบางๆนะครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ บริเวณนี่ฮะยันนะครับมีเส้นวิ่งบางๆลงมาจนถึงเลขหนึ่งนี่ครับทะลุเลขหนึ่งไปจนถึงขอบเลยนะครับ นี่ฮะ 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 ดูด้านหน้าเหรียญนะครับ นี่ฮะ โดยลักษณะหูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับผิวก็จะเป็นรมดำนะครับถ้าบล็อกบางนะฮะลองให้สังเกตหน้าดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโค้ดก็จะเป็นโค้ดตอกเหมือนกันนะครับคำว่าแดงนะครับ ภายในโค้ดเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยน วิ่งอยู่นะครับผมเคยทำบล็อก ผมเคยทำคลิปบล็อกหนาไปไปแล้วนะครับก็ลองไปชมกันนะครับโดย นี่ฮะ บริเวณของตัวองค์พ่อหลวงพ่อแดงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ที่แยกนะครับ บล็อกหนาบล็อกบางนะครับก็คือนี่ฮะ บริเวณ ช่วงด้านข้างนะฮะ บล็อกบล็อกบางนะครับจะมีความตื้นนะฮะ ส่วนถ้าเป็นบล็อกหนาเนี่ยตรงตรงบริเวณลำตัวหลวงพ่อเนี่ย จะนูนขึ้นมาชัดเจนคือนูนขึ้นมาแบบสูงนะฮะ อันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นบล็อกบางนะครับส่วนบล็อกหนาก็จะมีความ หนาขึ้นมาอีกนะครับ นะฮะ นี่ครับหูเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่ครับ เรามาไล่ดู เหรียญกันนะครับ ลองดูตัวตัดนะฮะ เนี่ย ตัวตัดเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ เป็นร่องอย่างนี้นะฮะลองดูนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนมีหรือ เวลาจะตัดสินใจซื้อนะครับก็ ใช้เป็นพิจารณาได้นะครับนี่ฮะ มาดูขอบข้างขอบตัดกัน ไล่มาดูนะครับ คราวนี้ในคลิปนี้ผม จะมา ให้ดูว่า บล็อกหนากับบล็อกบางเนี่ย แยกกันตรง ไหนบ้างนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ โดย ด้านหน้าเหรียญเนี่ย ถ้าดูจากตาเปล่าเนี่ยเราก็จะพอสามารถ แยกได้นะครับว่าอันไหนเป็นบล็อกหนาอันไหนเป็นบล็อกบางนะครับเพราะว่าหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเป็นบล็อกบางเนี่ยหน้าหลวงพ่อเนี่ยจะเรียว จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับส่วนถ้าเป็นบล็อกหนาเนี่ยหน้าหลวงพ่อจะ มีขนาด ที่ กว้างกว่านะครับนี่ฮะ นี่ฮะเราลองส่องดูนะครับ อันนี้บล็อกบางนะครับนี่ฮะ เราจะมีความเรียวนะครับของหน้านะฮะ ส่วนถ้าเป็นบล็อกหนานะครับ นี่ฮะลูกตาชัดนะฮะ ความลึกลองสังเกตช่วง ตัวหลวงพ่อนะฮะเห็นไหมครับความลึกจากพื้นนะฮะ จะมีความลึกที่ลึกกว่าสูงกว่านะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็นบล็อกหนานะฮะ นี่นี่บล็อกบางนะครับ เราลองมาดูช่วงลำตัวของบล็อกหนากันนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ บริเวณนี่ฮะ แขนหรือว่า ตรงช่วงหัวไหล่เนี่ยฮะ เหรียญจะยกสูงขึ้นมาจากพื้นเหรียญนะครับ มีความลึกนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนนะฮะนี่ฮะ หยิบเหรียญอื่นมาให้ชมจะหยิบเหรียญนี้นะฮะเป็นบล็อกหนาเหมือนกันนะครับ มาส่องหน้ากันนะครับ จำหน้านะฮะนี่ฮะ ดวงตาเป็นเม็ดเลยนะครับและบริเวณเส้นหน้าผากของพ่อนะครับเห็นไหมฮะ ลึกนะฮะดูบริเวณช่วงลูกตานะฮะเห็นไหมครับลึก เป็นเม็ดเลยนะฮะช่วงลำตัวเห็นไหมครับ จะยกหนาขึ้นมาจากพื้นเหรียญนะฮะนี่ฮะ มีความหนานะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะ หน้าก็หน้าหน้าหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับสามารถแยกได้นะครับ ส่วนบล็อกหนาเนี่ยหลังจะขีดหมดทุกเหรียญนะครับไม่มีไม่มีแยกบล็อกหนาหลังไม่ขีดนะครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะหยิบเหรียญเมื่อกี้ให้ชมนะครับด้านหลังนะครับ นี่ฮะ จะมีขีดหมดนะครับบล็อกหนานะครับไม่มีแยกนะฮะ อีกเหรียญนี้ก็ ลองมาชมหน้ากันก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ บริเวณตาลูกตาหลวงพ่อนะฮะจะมีความกลม ลึกชัดเจนนะครับบริเวณช่วงลำตัวนี่ฮะ เห็นไหมครับ ยกขึ้นมาจากพื้นเหรียญนี่ฮะ นี่ฮะ มีความหนานะครับ นะฮะ อันนี้ลอง ดู บล็อกบางเห็นไหมฮะคนละหน้าเลยนะครับเห็นไหมฮะ และความลึก ของบริเวณช่วงช่วงตัวหลวงพ่อเนี่ย ก็จะตื้นกว่านะครับ ก็เหรียญบล็อกบางค่านิยมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าบล็อกหนาเนี่ยก็อยู่หลักพันกลางๆนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับมีนะครับอยากจะแบ่ง บูชาก็ สามารถนะครับส่ง รูปนะครับ แล้วก็แอดไลน์หรือว่าจะโทรติดต่อกันก็ได้นะครับ ก็ส่งภาพพร้อมราคามาให้ผมก็ได้นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ว่าคลิปหน้านั้นผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมา แนะนำกันนะครับ หรือมาแยกบล็อกกันนะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผม